ก่อนที่เราจะเข้าพบกับแขกรับเชิญของเรานะคะขออนุญาตเล่าที่มาที่ไปนะคะว่างานเสวนาในวันนี้นะคะเกิดขึ้นมาได้อย่างไรค่ะงานในวันนี้นะคะเป็นส่วนหนึ่งของโครงการการสร้างเสริมครอบครัวอบอุ่นและมีสุขเพื่อคนทำงานองค์กรนะคะโดยสถาบันวิจัยประชากรและสังคมมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะหรือว่าโครงการ Happy Family นั่นเองนะคะซึ่งโครงการนี้นะคะก็เกิดขึ้นนะคะจากความร่วมมือของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนนะคะมีจุดมุ่งหมายเดียวกันนะคะก็คือต้องการที่จะสร้างเสริมครอบครัวมีสุขให้เกิดความยั่งยืนนั่นเองค่ะเอาละค่ะวันนี้นะคะเรามีแขกรับเชิญอยู่กับเราทั้งที่นี่แล้วก็ที่บ้านด้วยนะคะวันนี้เราใช้เทคโนโลยีกันแบบสุดยอดไปเลยนะคะลำดับแรกนะคะขออนุญาตนะคะพาทุกท่านไปรู้จักนะคะกับท่านรองศาสตราจารย์ดร.ศิรินันท์กิติสุขสถิตค่ะหัวหน้าโครงการ Happy Family ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะอีกหนึ่งท่านที่อยู่กับเรานะคะท่านผอ.นะคะคุณณัตยาบุญภักดีนะคะท่านผู้อำนวยการสำนักสนับสนุนสุขภาวะเด็กเยาวชนและครอบครัวนะคะหรือว่าสำนัก4ของสสสนั่นเองนะคะสวัสดีค่ะท่านผอ.สวัสดีค่ะ ค่ะอีกหนึ่งท่านนะคะที่มาอยู่กับเราในวันนี้นะคะแนะนำแบบนี้อาจจะไม่คุ้นนะคะดร.ภูวนาถ คุณผลินนะคะแต่ถ้าเกิดบอกว่าคุณอั๋นแห่งพิธีกรแห่งรายการ Club Friday นะคะอาจจะคุ้นกว่าสวัสดีค่ะคุณอั๋น ท่านดร.อั๋นนั่นเองนะคะท่านต่อไปนะคะคุณอริสรานะคะศิวยาธรค่ะประธานกรรมการบริหารโรงแรมศิวาเทลกรุงเทพค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอีกหนึ่งท่านนะคะที่มาอยู่กับเราที่นี่นะคะก็คือคุณปราณีงอกงามนะคะประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนไอริชค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะนี่คือ5ท่านนะคะที่อยู่กับเราที่นี่นะคะแต่ยังมีอีก3ท่านนะคะที่อยู่ในสายกับทางบ้านนะคะถ้าสายพร้อมแล้วนะคะท่านแรกค่ะรองศาสตราจารย์ดร.อารีจำปากลายนะคะผู้อำนวยการสถาบันวิจัยประชากรและสังคมมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ ขอแนะนำอีกหนึ่งท่านนะคะท่านศาสตราจารย์ดร.ปังปอนรักอำนวยกิจนะคะจากวิทยาลัยประชากรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ปังปอนสวัสดีค่ะอีกหนึ่งท่านนะคะเป็นตัวแทนของผู้ก่อตั้งเพจรีเวการเรียนรู้ผ่านการเล่นนะคะคุณพงษ์ปนดดีคงค่ะสวัสดีค่ะคุณพงษ์ปนดอยู่กับเราแล้วนะคะคำถามแรกนะคะขออนุญาตมาถามที่ท่านผู้อำนวยการสำนักสนับสนุนสุขภาวะเด็กเยาวชนและครอบครัวสำนัก4ของสสสนะคะค่ะท่านผอ.คะ ที่ผ่านมานะคะสถานการณ์ความอบอุ่นของครอบครัวไทยโดยภาพรวมนี้เป็นยังไงบ้างคะเรียนเชิญค่ะ
ค่ะจริงๆต้องบอกว่า สถานการณ์ไม่ค่อยจะสู้ดี <laughs> นะคะ
ค่ะ
คืออย่างที่พวกเราก็อาจจะสัมผัสกันอยู่อะค่ะว่าในสภาพสังคมแล้วก็เศรษฐกิจด้วยนะคะในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยออกจะอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างลำบากนิดนึงนะคะการทำมาหากินอะไรต่างๆก็ดีนะคะแล้วก็ปัญหาสิ่งแวดล้อมนะคะแล้วเรื่องของ สังคมรอบตัวเราทีนี้เนี่ย จากสถิติเนี่ยค่ะเรื่องของครอบครัวอบอุ่นเนี่ยต้องบอกว่าจากปี 61 มาปี 62 จริงๆแล้วมันลดลงนิดนึงนะคะลดลงนิดนึงแล้วพอมาต้นปี 63 เกิดสถานการณ์โควิดขึ้นปุ๊บเนี่ยค่ะคุณลอร่าค่ะแล้วก็ทุกท่าน จริงๆท่านอาจารย์สิรินันท์ยังไม่ได้ เดี๋ยวท่านจะพูดถึงผลสำรวจนะคะว่าในภาพรวมเป็นยังไงแต่ว่าจากเท่าที่มีการเก็บข้อมูลจากองค์กรเครือข่ายในโครงการ Happy Family Happy Workplace เนี่ยนะคะ จำนวน 60 กว่าองค์กรแล้วก็คนทำงานตอบคำถามเรามา 3,300 กว่าคนเนี่ยนะคะต้องบอกว่า จริงๆกลุ่มนี้คือกลุ่มที่ยังมีงานทำ นะคะยังมีเงินเดือน ซึ่งคนอาจจะรู้สึกว่าไม่น่าจะได้รับผลกระทบอะไรมากเพราะว่าตอนนี้คนที่เดือดร้อนกันมากจากสถานการณ์โควิดและทำให้เกิดการ
ค่ะ
หยุดชะงักนะคะปิดโรงเรียนปิดสถานการศึกษาปิดกิจการต่างๆเนี่ยชั่วคราวเนี่ย คนที่ตกงานมีเยอะมากแล้วก็คนที่เป็นลูกไม่ได้เป็นลูกจ้างแบบมีนายจ้างอย่างเงี้ยนะคะทำอิสระเนี่ยขาดรายได้กันเยอะแยะมากมายเดือดร้อนเยอะแยะมากมายคนทำงานที่ยังคงมีงานอยู่เพียงแค่ถูกพักงานหรือถูก
อืม
work from home อะไรพวกนี้ ไม่น่าจะเดือดร้อนมากแต่ปรากฏว่าท่านอาจารย์สิรินันท์กับคณะสำรวจมาเนี่ยนะคะ 3,000 กว่าคนตอบเราเนี่ย ไม่ใช่ ปรากฏว่ามีแค่ไม่สัก 10% เท่านั้นเองอะค่ะที่บอกว่าไม่ได้กระทบอะไรมากมาย แต่ว่า 90% นั้นกระทบในระดับที่ต่างๆกันไปนะคะ1ใน3นี่คือกระทบมากเลยค่ะคุณลาล่าคือเครียดเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
หนักสุดเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้น คือการต้องอยู่บ้านเนี่ยไม่ได้หมายความว่าพอไม่ได้เดินทางแล้วค่าใช้จ่ายลดลงแต่ปรากฏว่าการที่ต้องอยู่บ้านกันทั้งครอบครัวแล้วส่วนใหญ่เป็นครอบครัวขยายค่ะหมายความว่า
อืม ค่ะ
ตัวคนทำงานเนี่ยก็มีลูกที่ต้องดูแลแล้วก็มีคุณพ่อคุณแม่มีผู้
ค่ะเป็นแซนด์วิชเลยนะคะคือประกบเลยทั้งผู้สูงอายุแล้วก็เด็ก่
หลักผู้ใหญ่ใช่ ใช ใช่ค่ะสถานการณ์เนี้ย รายจ่ายสูงมากขึ้นนะคะรายได้เนี่ยมีทั้งเท่าเดิมและอาจจะลดลงด้วยนะคะที่ถูกขอให้ลดลงหน่อย แล้วก็สถานการณ์ที่ต้องเด็กต้องปิดโรงเรียนยาวนะคะ ปกติเนี่ยคนเมืองค่ะคนทำงานทั้งหลายลูกปิดเทอมทำไงคะ ไปเรียนพิเศษไปเข้าค่ายกิจกรรมแต่ตอนนี้ไม่ได้ทุกคนอยู่ในบ้านใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ความเครียดเพิ่มขึ้นค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็อาจจะพอคาดการได้อะค่ะว่าถ้ามีการสำรวจเรื่องครอบครัวอบอุ่นครอบครัวมีสุขอีกรอบหนึ่งหลังสถานการณ์เนี่ย
อื
ไม่น่าจะขึ้นนะคะ
ค่ะ
<laughs> โดยส่วนตัวเล็งว่าน่าจะลดลงค่ะ น่าจะลำบากอยู่เหมือนกันค่ะ
ค่ะเพราะว่าโดยเฉพาะเรื่องของปากท้องนะคะมันได้ไม่เท่าเดิมอย่างน้อยที่สุดก็ค่าแอร์ค่าไฟก็เพิ่มขึ้นนะราคาอยู่บ้านด้วย
ค่าไฟเพิ่มค่ากินค่าอยู่นะคะ เพราะว่าทุกมื้อเลยที่ต้องดูแลกันใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่าอาหารด้วยใช่ค่ะ
แล้วก็การที่ถูกจำกัดพื้นที่ด้วยนะคะ ช่วงแรกๆอาจจะรู้สึกดีจังได้อยู่กันพร้อมหน้า แต่นานๆไปอะค่ะ มันก็จะเริ่มเครียดแล้วด้วยหลายๆปัญหาค่ะ แล้วก็เรื่องของการที่ต้องปรับตัว New Normal ไม่ใช่เรื่องแบบชิลๆอะ บางคนก็คือการปรับตัวเนี่ยเป็นเรื่องที่ทุกคนจะรู้สึกว่าไม่ปกติอยู่แล้ว
ค่ะ
ไม่ใช่ comfort zone ใช่ไหมคะ มันต้อง
ค่ะ
แบบเปลี่ยนตัวเองอะเพราะฉะนั้นเนี่ยสถานการณ์โดยรวมอะค่ะก็ค่อนข้างจะยากเหมือนกันที่จะยังคงสถิติครอบครัวอบอุ่นในระดับสูงนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าเรามีข่าวดีอยู่นิดนึงนะคะว่าพอถามว่า แล้วเดือดร้อนถึงขั้นต้องขอความช่วยเหลือเนี่ยไหมเราก็ได้ไหมความช่วยเหลือ ปรากฏว่า1ใน3บอกว่าได้รับความช่วยเหลือเมื่อร้องขอจากเพื่อนๆหรือจากครอบครัวอะไรเงี้ยนะคะ
ค่ะ อืม อ๋อเป็นคนรอบตัวเขา
ใช่ใช่
อืม
รวมถึงว่าครอบครัวตัวเองเนี่ยก็ยังอยู่ในฐานะที่จะช่วยครอบครัวอื่นๆหรือคนอื่นๆที่ลำบากกว่าได้ด้วยนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นก็
ค่ะ
เรียกได้ว่า ก็ยังพอไปได้อยู่ค่ะในสถานการณ์นี้ค่ะ
ค่ะและจากงานวิจัยที่บอกว่า 90% ของครอบครัวไทยได้รับผลกระทบเนี่ยนะคะมันจะส่งผลต่อการพัฒนาสังคมแล้วก็ประเทศไทยไปเป็นระลอกยังไงคะมีการกระทบต่อกัน
คืออันนี้เป็นคำถามที่น่าสนใจมากค่ะคุณลาล่าคือขนาดที่ว่าเราสำรวจแค่ 60 กว่าองค์กร แล้วก็คนทำงานเนี่ย 3,000 กว่าคนเท่านั้นเองนะคะ
ค่ะ
ถ้าเทียบกับภาคเศรษฐกิจทั้งหมดเนี่ยมีอีกจำนวนมากที่เราไม่ได้สำรวจหรือว่าไม่ได้ตอบคำถามในชุดสำรวจเนี้ยนะคะ
ค่ะ
แต่จากผลที่ได้รับมาว่าแม้ว่าจะยังคงมีรายได้อยู่ ยังเป็นลูกจ้างได้อยู่เนี่ย แต่ว่า 90% คือบอกว่ามันก็มีความเดือดร้อนนะคะ ในระดับที่ตั้งแต่ปานกลางไปจนถึงมากเลยเนี่ย ที่เราห่วงเนี่ยเรื่องรายได้นะคะ รายจ่ายที่ไม่สมดุลกันกระทบแน่นอน ความเครียดนะคะ ส่งผลกระทบกับคนทุกกลุ่มวัยนะคะ
ค่ะ
ที่อยู่
ค่ะ
ในครอบครัว โรงเรียนที่ โอเคละกำลังจะเปิดแล้วนะคะ แต่ว่าช่วงแรกก็น่าจะเป็นการเปิดแบบต้องเรียนออนไลน์ไปด้วยนะคะ
ค่ะ
ช่วงนี้เด็กๆกำลังเรียนออนไลน์กันอยู่ ซึ่งก็เท่าที่มีการสำรวจจากงานชิ้นอื่นเนี่ยก็มีความขลุกขลักความเครียดกันพอสมควร เพราะว่าไม่ใช่ทุกครอบครัวจะพร้อม นะคะ
ค่ะ
แล้วถ้ามีลูกหลายคน แปลว่าต้องมีอุปกรณ์หลายเซต อินเทอร์เน็ตแย่งกันใช้อะไรพวกนี้นะคะ ไม่ง่ายทีเดียว แล้วก็ตอนนี้ที่ห่วงมากนะคะ จากอันนี้จะเป็นรายงานวิจัยสำรวจจากทางสภาพัฒน์นะคะ แล้วก็สถาบัน
ค่ะ
TDRI เนี่ยครอบครัวที่มีลูกเล็ก หมายถึงว่าลูกยังอยู่ในวัยเขาเรียกว่าปฐมวัย ก็คือสักตั้งแต่แรกเกิดไปจนถึงสัก 5-6 ขวบ ปรากฏว่าเป็นครอบครัวที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดนะคะ แล้วพอในสถานการณ์ที่รายได้ลดลงรายจ่ายมากขึ้นเนี่ยค่ะ ก็เริ่มจะเอาไม่อยู่นะคะ แล้วก็ มีผลความเครียดมีผลกระทบกับพัฒนาการเด็ก อันนี้ชัดเจนมากนะคะ ซึ่ง ถ้าหากว่าต้นทุนสุขภาพของเด็กกลุ่มนี้ในช่วงเวลานี้นะคะ มันอยู่ในสถานการณ์ลำบากแบบนี้ คุณโนล่าก็เลี้ยงดูบุตรอยู่คงเดาได้ไม่ยากนะคะ
ค่ะ2คนค่ะ
ใช่มันมีผลกระทบแน่นอนกับพัฒนาการที่จะต่อยอดของเขา เพราะฉะนั้นเนี่ยจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนอกจากจะมาคุยกันเรื่องปากท้อง เรื่องของการฟื้นฟูเยียวยาเศรษฐกิจแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญไม่น้อยเลยก็คือว่าพลเมืองเด็ก ที่อยู่ในครอบครัวที่กำลังได้รับผลกระทบเหล่านี้เนี่ย ซึ่งเป็นประมาณ 90% ใช่ไหมคะของครอบครัวทั้งหมดเนี่ยเราจะต้องรีบฟื้นฟูอย่างไรในเชิงคุณภาพนะคะ ในเชิงคุณภาพด้วย คิดว่าน่าจะเป็นโจทย์ใหญ่ของสังคมไทยค่ะ
นะคะก็เห็นชัดเลยว่าพลเมืองเด็กจากครอบครัวที่ได้รับผลกระทบ 90% นั้นนะคะเป็นกลุ่มเป้าหมายที่ว่าเป็น กลุ่มที่อ่อนแอหรือว่า fragile ที่สุดเลยนะคะจริงค่ะความเครียดนี่ไปทุกอายุจริงๆเลยนะคะเด็กบางคนอย่างที่บ้านนะคะมี2วัยมีวัยแบบ11ขวบกับประมาณ18เจ้า18นี่ก็ตกใจมากที่อยู่ดีๆโรงเรียนก็ปิดกระทันหันเพราะว่าเรียนต่างเรียนโรงเรียนอินเตอร์เขาความเศร้าของเขาคือเขาไม่ได้ลาเพื่อนเขารู้สึกว่าเขาไม่ได้ไปจนสุดนะคะส่วนเจ้าตัวเล็กเนี่ยก็เสียใจที่
ใช่ ใช่
ตอนที่ปิดโควิดเนี่ยคือทุกโรงเรียนนะคะจะมีช่วงที่แสดงวันปิดภาคจะเป็นการเตรียมตัวมาทั้งปีเลยอะเสียอกเสียใจว่าแบบเนี่ยซ้อมโขนซ้อมรำไทยซ้อมอะไรกันมาไม่ได้ทำเลยไม่ได้แสดงผลงานของตัวเองเราก็แบบต้องตั้งตัวมากเลยค่ะคุณพ่อคุณแม่เนี่ยต้องแบบต้องมีสติอย่าง 120% เลยนะคุณอั๋นนะไม่ใช่มีสติ 100% นะต้องแบบเพิ่มเข้าไปอีกอะคือบางทีจะเอาตัวเองยังไม่รอดแต่ก็ต้องไปอุ้มลูกด้วยอันนี้เป็นภาพเลยนะคะเหมือนที่เขาบอกกันนะคะว่าจริงๆแล้วครอบครัวที่มีผู้สูงอายุในบ้านแล้วก็มีเด็กด้วยเนี่ยค่ะฝรั่งเขาเรียกว่าเป็นแบบ sandwich generation ก็คือประกบข้างบนประกบข้างล่างเราก็แบบแบนแต่นะคะแต่วันนี้มีทางออกวันนี้มีคำตอบให้นะคะเรามาฟังกันต่อนะคะว่า สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยเป็นยังไงนะคะแล้วก็ you are not alone หรือว่าคุณไม่ได้เป็นแบบนี้เพียงคนเดียวหรือครอบครัวเดียวนะคะเรามาฟังจากคุณอั๋นนะคะพิธีกรแห่ง Club Friday นะคะจากประสบการณ์นะคะการรับฟังเรื่องราวความสัมพันธ์ในครอบครัวจากรายการ Club Friday นะคะปัญหาส่วนใหญ่นะคะส่งผลกระทบต่อความอบอุ่นความสงบสุขความเข้มแข็งในครอบครัวหรือว่าในเรื่องอะไรบ้างคุณอั๋นเล่าให้ฟังนิดนึงเจอทุกวันตอนแรกๆนี่น้ำตาไหลทุกวันเลยไหมอะ
อ๋อผมเป็นนักร้องนำฮะคือนั่งอยู่กับแขกรับเชิญผมร้องก่อนแขกบางทีแขกยังงงเลยว่าเป็นอะไรพิธีกรคนนี้น้ำตาไหลก่อนอืม
<laughs> จริง ใช่ไหม
ผมว่าจริงๆเรื่องครอบครัวก็ค่อนข้างใกล้เคียงกับเรื่องของความรัก
ค่ะ
อยู่แล้วนะฮะเพราะมันก็เป็นพื้นฐานของครอบครัวอยู่แล้ว ถ้าเอาเรื่องปัญหาความรักจริงๆมันก็มีไม่กี่เรื่องหรอกครับในชีวิตนี้รักคนที่เขาไม่รักเรา
ค่ะ
แอบรักเขาข้างเดียวหรือแม้แต่รักแล้วเพิ่งมาค้นพบว่าแบบเขานอกใจอะไรมันก็จะวนๆกันอยู่ประมาณนี้นะฮะแต่ในที่สุดถ้ามันก้าวข้ามผ่านจากเรื่องรักเขาเขาไม่รักเรากันจนถึงขั้นเป็นครอบครัวกันไปละมันก็จะเริ่มสโคปดาวลงมาเหลืออยู่ไม่กี่อย่างละผมว่าปัญหาหลักๆเลยอันดับหนึ่งยังคงเป็นเรื่องของการนอกใจ ทั้งที่เป็นเรื่องที่เป็นพื้นฐานที่สุด ของความสัมพันธ์ในทุกๆรูปแบบคือความซื่อสัตย์เรียกว่าความซื่อสัตย์ต่อกันดีกว่าแต่บังเอิญว่าบรรทัดฐานของความซื่อสัตย์ของแต่ละคนมันดันไม่เท่ากัน แล้ว โดยเฉพาะคนในยุคใหม่ด้วยนะผมเห็นผลสำรวจเนี่ยถ้าย้อนกลับไปที่เขาบอกว่า Baby Boom Gen X Gen Y Gen Z Gen อะไรเรียงกันมาเนี่ยก็จะเห็นว่า เรื่องของความอบอุ่นของครอบครัวต่างๆตรงนี้ดูเหมือนว่ามันจะบางลง มากบ้างน้อยบ้างตามแต่ผลสำรวจนะซึ่งผมเอง ตอนแรกยังไม่ได้เห็นผลสำรวจแต่ก็รู้สึกว่าเห็นผลสำรวจก็ไม่ได้รู้สึกเซอร์ไพรส์หรือแปลกใจสักเท่าไหร่เพราะผมรู้สึกว่าคนในยุคใหม่เยอะขึ้นมากๆหรือแม้แต่คนในยุค
อืม ค่ะ
เรา ยุคก่อนไม่อยากใช้ว่ายุคเก่านะจ๊ะใช้ว่ายุคก่อน
<laughs> ค่ะ
พวกที่เกิดมาก่อนแล้วยังไม่ตายนะฮะก็มีโอกาสได้แก่อย่างเราเนี่ยนะฮะก็
อ่าฮะ
ผมแค่รู้สึกว่าก็มีจำนวนไม่น้อยที่ก็เปลี่ยนไปตามปรับตัวไปตามยุคแล้วกลายเป็นคนที่เริ่มถือสาอะไรน้อยลง
เริ่มอะไรนะ
ถือสา
อ๋อ
จริงๆการถือสาอะไรน้อยลงในหลายๆเรื่องมันก็ดีเหมือนกันนะฮะแต่โลกมันจะเป็นแบบนี้แหละคือมันจะหาตรงกลางไม่เจอพอเราเริ่มถือสาอะไรน้อยลงมันทำให้เราปล่อยวางได้มากขึ้นแต่ในบางมุมมันทำให้เรารู้สึกว่าอะไรก็ได้อะไรก็ไม่สำคัญอะไรก็ไม่เป็นไร และในบางเรื่องมันก็เลยกลายเป็นอะไรอะไรก็ง่ายไปซะหมดรวมถึงเรื่องความสัมพันธ์ด้วย
อืม
มันก็เลยรู้สึกว่า นิดนึงไม่เป็นไรหรอก
อืม
คบกับคนนี้คุยกับเขาเล่นๆค่ะ ไม่ได้คิดว่าจะเลยเถิดอะไรเงี้ยมันก็จะ
อือฮึ อืม
มีเรื่องแบบนี้หรือแบบก็ว่างๆอยู่จริงๆแล้วไม่เคยคิดว่าจะเลิกกับภรรยาเลยนะครับหรือและคะไม่เคยคิดจะเลิกกับสามีเลยแต่ว่าคุยกับคนนี้เราก็สบายใจดี
อ
ก็เลยืคุยกันเพราะโลกยุคนี้มันเปิดช่องทางให้เราคุยกันง่ายมากแล้วคุยกับคนไม่รู้จักแล้วก็ใส่จินตนาการที่สูงมาก
ม อืม อือฮึ อืม
เราสามารถเป็นใครก็ได้เขาสามารถเป็นใครก็ได้แล้วคุยกันไปเรื่อยๆแล้วบางทีเรารักกันผ่านตัวหนังสือเหมือนกับที่เราเลิกกันผ่านตัวหนังสือได้
อืม อืม
มันก็เลยเกิดความไม่ถือสาเกิดขึ้นเยอะแยะเพราะฉะนั้นการนอกใจมันก็เลยเกิดขึ้นง่ายมากมันก็เลยยังคงเป็นปัญหาหลักซึ่งนอกกายนอกใจของแต่ละคนเนี่ย
อืม
มันดันไม่เท่ากัน
อืม
บางคนแค่คุยแค่นี้เป็นเรื่องใหญ่ถึงชีวิต
อืม
บางคนรู้สึกว่าเฮ้ยแค่คุยไม่เป็นไรตราบใดที่ เธอยังไม่นอกกาย
อืม
บางคนบอกว่านอกกายไม่สำคัญเท่านอกใจ
อืม
โอ้มัน มันเป็นเรื่องที่ต้องอาศัยการสื่อสารอย่างมากอย่างสมมตินะสมมติผมกับคุณลอล่าคบกัน
อืม
ผมคุยมาบางคู่บอกว่าคุณอยากนอกใจนอกเลยแต่ขอให้ชั่วคราว
อืม
อย่ามีเป็นตัวเป็นตน
อ่า
ถือว่าไม่เป็นไรบางคนบอกไม่ได้เลย
อืม
บางคนบอกว่าถ้าเขาไปคุยนิดๆหน่อยๆเจาะแจ๊ะไม่ว่าแต่ห้ามไปมีอะไรกับคนอื่นเห็นไหมว่ามันถือสาไม่เท่ากัน
อืม อ่า คือมาตรฐานหรือความต้องการหรือ definition ของคำว่านอกใจนอกกายแต่ละคนเนี่ยมันกว้างมาก
ใช่และ
นั้นอยู่ที่คู่ใครคู่มัน
ใช่ฮะและ
เจรจาตะอวยกันให้รู้เรื่อง
ถูกแต่ปัญหาคือ ปัญหาของเกือบทุกความสัมพันธ์เลยนะฮะคือไม่สื่อสารกัน
อืม
หรือไม่สื่อสารกันก่อนหรือไม่สื่อสารกันมากพอ
อืม ค่ะ
ซึ่ง การคบกันมันเลยเป็นเรื่องสำคัญไง
อือฮึ
บางคนบอกอู้หนูคบกับเขามานานมากแล้วค่ะเนี่ย3 เดือนอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าแบบสมัยก่อน3 เดือนนี่คือน้อยมากนะ
จริง
6 เดือนน้อยมากปีหนึ่งนี่แต่งเร็วแล้วนะอะไรแบบเนี้ยคือ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
ผมกับคุณจ๋าภรรยา9 ปีนะ
อืม
คบกัน9 ปีวันที่เรามาเป็นสามีภรรยาเราเกือบไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลย
อืม อืม
วันเมื่อวานนี้กับวันนี้แต่งงานเสร็จวันรุ่งขึ้นตื่นมาใช้ชีวิตคู่กันปุ๊บเหมือนเดิมทุกอย่าง
อืม
รู้จักกันแบบเราปรับตัวมาแล้วเรารู้จักกันเยอะมากแล้วเราสื่อสารกันเยอะ
อืม อืม อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็จะเห็นปัญหาเรื่องนี้เรื่องของการนอกใจ ซึ่ง คำว่านอกใจก็เช่นกันอันย้ำกลับไปก็คือควรสื่อสารกันเยอะๆตั้งแต่ตอนคบกันแต่แรกเลยว่าอะไรคือสิ่งที่ใครถือสาแบบไหนผมจะไม่เอาความเชื่อของคู่ผมมายัดเยียดใส่คู่คุณเพราะถ้าคู่คุณมีสูตรสำเร็จที่มันลงตัวก็แล้วแต่บางคนเขาลงตัวในแบบนี้เขาถือสาแค่นี้แล้วชีวิตเขาตลอดรอดฝั่งก็โอเคถ้าเอามาตรฐานผมไปแล้วทำให้คู่คุณต้องแยกกันก็แปลว่ามันอาจจะไม่ใช่
อืม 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 อืม
นะฮะแต่เบ็ดเสร็จผมคิดว่าการซื่อสัตย์เป็นเรื่องพื้นฐานที่สุดของทุกๆความสัมพันธ์แล้วก็ทุกๆครอบครัวอีกแล้วอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องเงินทอง
อืม อืม อ่าเศรษฐกิจในครอบครัวเหรอป่ะ
สองเรื่องนี้ผมว่าสำคัญ
อืม ค่ะ
มากๆเลยนะฮะก็คุยกันให้ชัดก่อนว่าจะยังไง คือการกัดก้อนเกลือกินแล้วสู้กันไปนั้นมันเป็นอุดมคติที่สวยงาม ไม่ได้บอกว่าเพราะฉะนั้นจากนี้มาหาแฟนรวยกันเถอะเปล่านะฮะแต่ผมคิดว่าต้องคุยกันให้ชัดว่า
อืม อืม
เราคาดหวังในจุดจุดเดียวกันหรือเปล่าบางคนคาดหวังว่าชีวิตจะไปอยู่ตรงนู้น แต่คู่พอใจอยู่ตรงนี้เนี่ยเพราะฉะนั้น
อืม
drive ในการผลักดันไปมันจะไม่เท่ากัน
อืม
พอมันไปปุ๊บมันนั่งรถคันเดียวกันมันเหมือนมันจะฉีกตัวถังละ
อืม
คนนึงมันจะเร่งตลอดเวลาอีกคนนึงว่าเฮ้ยทำไมไม่พอเพียงอะไรแบบนี้เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่ต้องคุยกันนะฮะรวมถึงเรื่องของกระเป๋าใครกระเป๋ามันหรือแต่งงานแล้วกระเป๋าฉันคือกระเป๋าเธอ
อืม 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 รวมกลาง อ่า
ทั้งหมดพวกนี้เยอะมาก
อืม
ผมว่า จากประสบการณ์ผมเองเอารอบๆตัวเพื่อนๆผมไม่คุยกันเรื่องนี้ก่อนแต่งงานด้วยซ้ำ
อืม มันต้องแบบว่ามีแบบคลาสก่อนแต่งงานอะไรก็เยี่ยมเลยนะ
ใช่ใช่ซึ่งเช่นกันนะฮะไม่มีมาตรฐานนะไม่มีมาตรฐานผมเคยถามเพื่อนผมคนหนึ่งว่าเฮ้ยแกแต่งแล้วแกต้องให้เงินเดือนเมียเท่าไหร่วะ
อืม อืม
คือตอนนั้นก็เริ่มแล้วพอรู้ว่าจะแต่งแล้วก็ต้องให้เงินเดือนเมียเท่าไหร่วะนี่กติกาแปลว่ามีความกังวล เอ๊ะต้องมันแค่ไหนมากแค่ไหนน้อย
อ่า
น้อยไปก็ดูถูกกัน <laughs> นิดนึงเพราะว่า
อ่า
มากไปก็เอ๊ะเดี๋ยวเราก็จะหนักหน่วงอยู่ๆกันไปแล้วต้องมาขอลดเงินเดือนมันก็จะไม่งามเอ๊ะมันต้องแค่ไหนวะอะไรเงี้ยเพื่อนก็บอกว่าแกเขาเอางี้ดิแกเขาเปิดบัตรเครดิตให้เขาใบหนึ่งแล้วกำหนดวงเงินน่ะเท่ากับเงินเดือนที่อยากให้
อ่า อืม อืม
นี่คือทริกกี้นะเข้าใจป่ะคือไม่ได้ให้เงินเดือนแต่ทำให้เขารู้สึกดีเช่นแบบสมมติแกอยากให้เขาสมมตินะ30,000หรือ50,000แกเปิดวงเงินเกินก็ได้80,000นะวงเนี้ยเก็บไว้อยากใช้อะไรก็ใช้ตามสมควรนะครับ
อืม อืม อืม
เขาก็จะรู้สึกดีอะไรแบบมันเป็นเรื่องต้องคุยกันนะฮะหรือแม้แต่บ้าน
อืม
ใครจะเป็นคนจ่ายค่าอะไรยังไงบ้าง
อืม
หรือฝ่ายหญิงคาดหวังว่าทั้งหมดเป็นเรื่องที่สามีต้องรับผิดชอบทั้งหมดหรือเปล่า
อืม
อะไรแบบนี้มันต้องคุยแต่เยอะมากที่เอาทั้งหมดสุมไว้แต่งไปก่อนแล้วค่อยมาแก้ไขกันทีหลังมันก็จะเกิดปัญหาขึ้นแล้วพอมันเกิดปัญหาพวกนี้ทั้งหมดนะถ้ามองย้อนกลับไปจริงๆเกิดจากปัญหาการสื่อสารทั้งนั้นเลยคือคุยกันน้อยเกินไปหรือคุยแต่เรื่องที่ไม่ต้องคุยแต่เรื่องที่ควรจะคุยดันไม่คุยกันนะครับแล้วพอเรื่องแบบนี้สะสมไว้หลังแต่งงานแล้วไปคุยปุ๊บเนี่ย
อืม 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 อืม
มันยากละ
มันช้าไปเนาะอ่านคะแล้วทั้งเรื่องความซื่อสัตย์ทั้งเรื่องการเงินที่เป็นปัญหาหลักๆที่อ่านได้พบในรายการ Club Friday เนี่ยค่ะท่านเหล่านั้นที่เขาประสบปัญหาอยู่นะตอนนั้นนะเขาใช้วิธีการจัดการยังไงให้ผ่านพ้นปัญหาไปได้จนแบบว่ามี
อืม
โรยด้วยกลีบกุหลาบแล้วอ่ะเขาใช้วิธีการอะไรอ่ะ
อืม คือจริงๆแต่ละคู่ก็จะมีมันแตกต่างกันนะฮะอันไม่พบสูตรสำเร็จของความรักนะฮะอันไม่คิดว่าอันไม่คิดว่าเรื่องของความรักเป็นแบบบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปว่าสิ่งนี้ใช้ได้กับทุกคู่เสมอ
ค่ะ อ่า อืม
นะครับ แต่สำหรับตัวผมเองผม ถ้าเป็นผมนะ ผมคิดว่า คนสองคนที่จะมาอยู่ร่วมกันควรเป็นคนสองคนที่มีความสุขมากพอทั้งคู่ด้วยตัวเอง
อือหือ
โดยไม่ฝากชีวิตไว้กับกันและกันมากเกินไปพูดง่ายๆคือ
อือหือ
คุณต้องยืนได้ ต่อให้คุณมีขาเดียวผมก็ยืนขาเดียวได้นะ
อือหือ
แต่ถ้าคุณคิดว่าคุณมีชีวิตคู่ในภาวะที่คุณต้องยืนพิงกันตลอดเวลา
อือหือ
แล้วถ้าเขาหลบไปแล้วคุณล้มผมว่าคุณแย่ละ
อือหือ
คุณต้องมีความสุขด้วยตัวของคุณเองแบบ self sufficient น่ะ
อือหือ
แบบพอเพียงในตัวของตัวเองไม่ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องเศรษฐกิจนะเอาแค่ความสุขก่อนคุณต้องมีความมั่นคงทางกายและใจ
อือหือ
ของคุณมากพอและ อยากให้มีความมั่นคงทางการเงินในตัวเองมากพอด้วย
อือหือ
ถ้าทั้งสองคนเป็นแบบนี้แล้วรักกันแล้วเริ่มต้นชีวิตแบบนี้ผมว่าสบาย
อือหือ
คุณจะค่อนข้างมั่นใจว่ารอดพ้นจากปัญหาแต่ถ้าคุณหวังพึ่งเขาเป็นหลักในชีวิตไม่ว่าทางใดทางหนึ่งไม่ได้บอกว่าไม่ได้นะ
อือหือ อือหือ
แต่คุณก็จะค่อยๆเพิ่มความเสี่ยงในชีวิตมากขึ้น
อือหือ
หลายครั้งหลายคู่ที่มาปรึกษาสิ่งแรกที่ผมถามคือ ถ้ามันไปสุดทางนะตอนนี้คุณอยู่ในภาวะพึ่งพิงเขามากแค่ไหน
อืม
เราจะเห็น หลักๆมักจะเป็นผู้หญิงนะฮะโดยเฉพาะผู้หญิงไทย อดทนอย่างแสนสาหัสจนเรางงว่าทำไมต้องทนขนาดนี้อยู่ในภาวะแบบนั้นทั้งที่ถูกแม้แต่ใช้ความรุนแรงด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ อ่าฮะพอคุยคุยไปพบว่า
พบว่าเขาอยู่ในภาวะพึ่งพิงคือ
อืม
รู้ว่าอยู่ตรงนี้แย่ขั้นสุดแล้วแต่ออกมาไม่ได้เพราะว่า ไม่เคยคิดไว้ว่าถ้าไม่มีเขาฉันจะอยู่ยังไงมาก่อน
อาจจะแค่ไม่กล้าออกมาและอีกคำถามหนึ่งอยากรู้ว่ามีความเชื่อมโยงมาที่อันเคยสังเกตว่าความสงบสุขในครอบครัวหรือความมั่นคงในครอบครัวเนี่ยมันเชื่อมโยงระหว่างครอบครัวกับการทำงานยังไงเคยสังเกตไหมแล้วเขาแก้ปัญหายังไงให้มันเกิดความสมดุลระหว่างครอบครัวกับการทำงาน
ผมว่าจริงๆเหมือนกับที่ทางโครงการพูดนะฮะผมว่าทุกๆส่วนมันเกี่ยวข้องกันหมดตั้งแต่เล็กที่สุดไปถึงใหญ่ที่สุดนะฮะก็คือถ้าพูดถึงเรื่องของการทำงานที่ทำงานของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันเหมือนกับบ้านแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะฮะก็ถ้าคุณโชคดีอยู่นี่ที่ทำงานที่มีความเข้าใจแล้วก็มีความมั่นคงให้คุณคุณก็มีโอกาสที่จะ มีความสุขแล้วก็นำความสงบมาสู่ครอบครัวมากขึ้นเช่นกันแต่
อือฮึ
มันก็จะมี บางคนที่นั่งดูอยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะเราก็จะรู้สึกว่าโอ๊ยเขาเป็นแค่ลูกจ้างนะฉันไม่ได้แม้แต่เป็นหัวหน้างานไม่ได้เป็นผอ.ไม่ได้เป็นหัวหน้าแผนกไม่ได้เป็น
อือฮึ
manager ไม่ได้เป็น director ฉันจะผลักดันยังไงล่ะถ้าหากว่ามันเป็นแบบนี้คือผมก็เข้าใจอ่ะผมอ่านเองก็อยู่ ในบริษัทที่ทั้งที่ตัวเองเป็น เจ้านายด้วยแล้วก็เป็นลูกน้องด้วยแล้วก็ทำงานอยู่หลายบริษัทมากผมก็จะเห็นความแตกต่างของหลายๆองค์กรนะฮะ
อือฮึ
ในมุมอ่านนะฮะอ่านก็พอเข้าใจแหละว่า มันก็มีบางองค์กรนะที่ณวันนี้ แค่จะเอาให้รอดก็จะไม่ไหวอยู่ละ
อือฮึ
พอลูกน้องเดินมาคุยเรื่องแบบโลกมันจะมีความแบบโอ้ยโลกสวย เอาให้รอดก่อนไหมมันจะมีประมาณนี้แล้วลูกน้องก็จะไปต่อไม่ได้ว่าเออจริงฉันมีเงินเดือนจ่ายให้แกก็บุญแล้วนะณตอนนี้มันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นจริงในโลกของความเป็นจริง
อือฮึ อืม อือฮึ
เพราะฉะนั้นบางองค์กร เขาก็จะยังไม่สามารถจริงๆที่จะคำนึงถึงเรื่องนี้
อือฮึ
นะ ทั้งที่ในความเป็นจริงมันสามารถคุยไปพร้อมๆกันได้
ค่ะ
เพราะว่าการที่คุณ คุยเรื่องพวกนี้หรือคำนึงถึงเรื่องพวกนี้ไปพร้อมๆกันนะบางทีคุณอาจจะไม่รู้ว่ามันมีผลเหลือเกิน กับการเพิ่มประสิทธิภาพของการทำงานขององค์กรหรือแม้แต่พนักงานที่ทำให้บริษัทผ่านพ้นวิกฤตได้อย่างไม่น่าเชื่อก็ได้
ค่ะ
เพราะว่าบางบริษัทเฟลเพราะว่าพนักงานไม่มีใจ ในขณะที่บางบริษัท
อือฮึ
production เหมือนกันแต่ทำไมเขา success กว่าเพราะว่าพนักงานเขามีกำลังใจเนื่องจากว่าเขาอยู่ใน แวดล้อมที่ดีก็เหมือนครอบครัวสองครอบครัวมีเงินเท่ากันน่ะทำไมครอบครัวนี้มันดีจังเลยอีกครอบครัวหนึ่งมันไม่ได้ก็เพราะว่า
อือฮึ อือฮึ
คนซึ่งเล็กที่สุดแต่ว่าสำคัญที่สุดถูกมองข้ามเรื่องพวกนี้ไป
อือฮึ
คือ คือผมพูดอย่างคนที่ก็พอเข้าใจเหมือนกันเพราะผมก็มีทั้งบริษัทที่ยากลำบาก
อือฮึ อือฮึ
แล้วก็มีทั้งบริษัทที่ เรา
พร้อม
ทั้งดูแลพนักงานได้และยังดูแลสังคมได้ CSR ก็ไหว
อืม
อะไรแบบนี้แต่บางบริษัทมันไม่ไหวสักอย่างหนึ่งตอนนี้คือฉันจะจมน้ำแล้วอย่าเพิ่งพูดเรื่องนี้ขอร้องแต่ในขณะเดียวกันไอ้พอตอนอย่าเพิ่งพูดเรื่องนี้มันก็พนักงานทุกคนก็มีลูกมีเมีย
อืม อืม อือฮึ อือฮึ
มีสามีกันเหมือนกันแต่มันจะทำยังไง
อือฮึ อือฮึ
ก็ ถ้าสมมุติว่าในระดับองค์กรยังเริ่มไม่ได้อย่างน้อย ในระดับเพื่อน ก็ต้องเริ่มให้ได้ก่อน
ค่ะ
เช่นสมมุติว่าไปคุยกับ HR แล้วไม่สามารถเกิดเป็นนโยบายได้ในความคิดผม สมมุติว่าเราคือเพื่อนร่วมงานต้องจับมือช่วยกันละ
อืม
มันก็ต้องหาวิธีแต่อย่าเอาแต่บ่นแล้วท้อแท้เราก็รู้สึกว่ามันไม่มีทางออกแค่นั้นเอง
อืม ค่ะคือคุณอั๋นเองก็สังเกตเนอะว่ามันมีความเชื่อมโยงระหว่าง สถานะความสุขความมั่นคงความมั่งคั่งความมีสุขของครอบครัวกับองค์กรนะคะมันก็แปรผันซึ่งกันและกันนะคะทีนี้เรามาฟังกันบ้างนะคะว่าครอบครัวซึ่งเป็นพื้นฐานที่สำคัญที่สุดต่อการหล่อหลอมตัวตนแล้วก็การอยู่ร่วมกันในสังคมเนี่ยนะคะความเข้มแข็งของครอบครัวนะคะจะส่งผลต่อการงานองค์กรอย่างไรบ้างนะคะก็ขออนุญาตนะคะตอนนี้แขกรับเชิญของเราอยู่ในสายนะคะถ้าสายพร้อมแล้วนะคะเรียนเชิญค่ะขอสายมาเลยนะคะรองศาสตราจารย์ดรอารีจำปากลายนะคะ
ครับ ครับ
ผู้อำนวยการมาแล้วนะคะผู้อำนวยการสถาบันประชากรและสังคมมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะท่านมาแล้วนะคะขออนุญาตเรียนถามค่ะเป้าหมายของสถาบันวิจัยประชากรและสังคมมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะคืออะไรนะคะแล้วก็มีนโยบายหลักในเรื่องการขับเคลื่อนงานอย่างไรนะคะถ้าท่านพร้อมแล้วเรียนเชิญค่ะ
ขออนุญาตเล่าถึงสถาบันวิจัยประชากรและสังคมหรือว่า IPSR สั้น ว่า ของเรานี่คือมี3เรื่องหนึ่งการวิจัยอันที่2ก็คือการจัดการเรียนการสอนอันที่3ก็คือการเผยแพร่ความรู้ด้านประชากรและสังคมนะคะแต่ว่างานที่เป็นลำดับความสำคัญแรกของสถาบันที่เป็นฐานของพันธกิจอื่นๆก็คืองานวิจัยที่เราทำในประเด็นด้านประชากรและสังคม ที่ไปในประเด็นที่มีผลกระทบกับทางสังคมนะคะเป้าหมายของสถาบันก็คือ การทำวิจัยที่มีประโยชน์เชิงนโยบายแล้วก็เป็นงานวิจัยที่ตอบสนองต่อความต้องการของสังคมไทยหรือว่าเป็นงานวิจัยที่สร้างองค์ความรู้ประโยชน์กับสังคมนะคะเพราะฉะนั้น สิ่งที่สถาบันทำมาตลอดและก็จะทำต่อไปก็คือการขับเคลื่อนงานวิจัยด้วยการทำงานร่วมกับพันธมิตรแล้วก็เครือข่ายนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราต้องการมีส่วนร่วมในสังคมนะคะทั้งเราร่วมมือกับทั้งภาครัฐภาคเอกชนและก็ภาคประชาสังคมมาค่ะทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศนะคะจริงๆแล้วสถาบันก็ไม่ต่างกับหน่วยงานอื่นๆที่ทำวิจัยแต่ว่าเราไม่สามารถทำงานได้ถ้าเราไม่ร่วมมือกับเครือข่ายและก็พันธมิตรของเรานะคะเรามีความพร้อมที่จะผลิตผลงานวิจัยมีบุคลากรที่เชี่ยวชาญเรื่องระเบียบวิธีวิจัยเรื่องแนวคิดทฤษฎีในประเด็นต่างๆที่เป็นโจทย์วิจัยแต่ว่าเราต้องอาศัยเครือข่ายที่จะมาช่วยสนับสนุนเราทั้งในเรื่องทุนในการทำวิจัยทั้งใน ช่วยเราคิดโจทย์วิจัยที่จะเป็นประโยชน์กับผู้คนจริงๆ โดยเฉพาะเรื่องของการนำผลงานวิจัยไปใช้ให้เกิดกับ ส่วนรวม เอาข้อมูลไปใช้เป็นฐานในการออกแบบนโยบายที่ใช้ได้แล้วก็ใช้ได้อย่างยั่งยืนด้วยนะคะ จะเห็นว่างานวิจัยของสถาบันในด้านครอบครัวกับแรงประชากรในสังคม เป็นกลุ่มงานวิจัยแรกๆที่สถาบันให้ความสำคัญนะคะ แล้วก็การวิจัยของอาจารย์สิรินันท์แล้วก็คณะเรื่อง การสร้างเสริมครอบครัวอบอุ่น และก็การมีสุขของคนทำงานในองค์กรเนี่ยเป็นหนึ่งในกลุ่มงานวิจัยด้านครอบครัว แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นงานวิจัยที่สถาบันภูมิใจนำเสนอนะคะดิฉันมองว่าโครงการวิจัยนี้ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากสสสเนี่ยนะคะ จริงๆน่าจะเรียกว่าเป็นชุดโครงการมากกว่านะคะ มันมีจุดเด่นที่ มีการต่อยอดมาจากงานวิจัยที่ผ่านมาที่เชื่อมต่อกัน แล้วก็มีการดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องนะคะทำให้ ทีมนักวิจัยเนี่ยเขามองเห็นประเด็นและก็แง่มุมที่สามารถนำไปใช้ในการสนับสนุนหรือว่าผลักดันนโยบายได้ค่อนข้างชัดเจน เห็นช่องว่างที่ยังต้องพัฒนางานวิจัยเพื่อตอบประเด็นที่ยังคลุมเครือ แล้วก็ยังไม่รอบด้านนะคะ ก็ตอบคำถามโดยสรุปของคุณลอร่าก็คือว่าสถาบันมีเป้าหมายทำงานวิจัยประเด็นประชากรและสังคมที่ส่งผลกระทบกับสังคม และก็ขับเคลื่อนโดยทำงานเป็นพันธมิตรร่วมกับเครือข่ายทุกๆภาคส่วนค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะอาจารย์ที่สำคัญก็คือเพื่อให้เกิดความยั่งยืนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ดูเหมือนว่าจะเป็นงานวิจัยที่เน้นเรื่องของจากหิ้งสู่จากห้างสู่หิ้งจากหิ้งสู่ห้าง คือต้องมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลซึ่งกันและกันนะคะ จะไม่ใช่เป็นการวิจัยที่เก็บเอาไว้เพื่ออ่านอย่างเดียวนะคะ
ใช่ค่ะ
แต่ต้องมีการขับเคลื่อนแล้วก็ให้เกิดทั้งผลลัพธ์ผลผลิตแล้วก็ผลกระทบต่างๆ